ก่อนทุกคนเลยก่อนทุกคนเลยไป
ไม่
โอ้ดาวเราเป็นคนที่เนียนที่สุดแล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้ตัดพร้อมกันตัดพร้อมกัน
ไม่ตัด
เออ
อ๋อตัดพร้อมกัน
เฮ้ยเฮ้ย
มากินแล้วมากิน
เอาตะเภา
ให้ดาวกิน
เฮ้ยจะกินแล้วนะ
ให้เรากินจะป้อนดาว
ป้อนดาวป้อนดาว
อันนี้ของกู
เขาไม่เอา
เฮ้ยแม่
โอ้ไม่ได้กูไม่กล้า
ขอป้อนได้ไหมดาว
ได้ไหมอ่ะ
ไอ้ลูกนึง ฮะ
เรา
ได้ไม่เห็นเลย
อร่อยไหมเขาอยากกินมากเลยเนี่ย
ดาวไม่ใช่ของผมไปแล้วแล้วจังหวัดนี้
ดาวรอเลย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรามันปลื้มแล้วเราก็กิน
อร่อย
มีใครทำให้อย่างนี้เลย ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
ร้านขายเลย
เพื่อนคิวอ่ะเพื่อน
เป็นโยอลูมิเนียม
ไม่
เอาดีๆทันสุดาเภสัชทันสุดาอาหารหมา
พอนะ
ไม่เอาดีๆเอาดีๆแค่นี้คำเดียว
ต่อย ฮะไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
อร่อยไหมล่ะ อุ้ยใหญ่เกิน
ถ้าไม่ติดมันแฟนเป็ดเนี่ยป้อน
ป้อนดิไม่ว่า
ไม่เอาเกิดมาป้อนนะคนเดียวพอ
ที่ไงวันนี้อ่ะเอ้า
วันสุดท้ายด้วยไง จะได้ไม่ต้องเก็บ
เราเลยไม่ไงว่าไม่มันเกิดกูแม่งส่งข้อความมาคนก็ไม่ส่ง
ไม่ได้ลืมหรอกไม่ได้ลืมหรอกเก็บตังค์อยู่
อะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เฮ้ยอะไรไม่ คิดไหมคิดใช่ไหมล่ะคิดดิเขาก็ ถ้ามันเขาคิดแล้วเขาก็ไม่ได้อะไรอยู่
บอกเว้ย ถ้าเกิด
เมื่อกี้ได้มา
มันจะมีอะไรน่าสงสัย
ถ้ามันจะแบบ
วันนี้รู้ไหม
มันจะหวังแล้วพอมันไม่มีอะไรก็แบบจะแบบเออคิดแล้วมันไม่มีอะไรใช่ปะล่ะ
มีเมื่อกี้พ่อลงมา
อิ่มเหรอ
พ่อบอก
เท่าไหร่
ตักเล็กก็ปากตักอีก
เขาจะ วันพ่ออยู่เนี่ย
ไม่กินไหม
800ดาว
ใหม่ต้องให้ตั๊กป้อนไหมถึงจะกินนะ
สั่งทำพิเศษเลย
แกวันเกิดมันต้องเล่นอะไรอีกอันหนึ่งนะ
เฮ้ยหน้า
แกวันเกิดมันต้องเล่นอะไรอีกอันหนึ่งนะ
แกอย่าจะไปกินส้มตำ
เฮ้ยแต่กูไม่โฟมล้างหน้า
นอน
ต้องเล่นเจ้าของวันเกิดดิ
เฮ้ยไม่เอา
เออกูมาก่อนเลย
ไม่ต้องสวยแล้ว
ปังแม่แกไปลากเก้าอี้มาให้หน่อยเป็ดแล้วลูกเขาจะได้ยังไงอะเดี๋ยวส่งให้ แกไปลากเก้าอี้หน่อยไปเอาไฟตามเอาเก้าอี้หน่อย วันนี้
กล้องแม่งกองน้อยเกินว่ะ
วันนี้ทันไหม วันนี้ไม่ทันอ่ะ
ดาวมึงส้มตำไหมเนี่ย
ผิดหน้า ได้
ไป
ไปเปิดดู
ให้ดาวนั่งหรอก
นั่งกินเอาคนลง
ไม่ได้ตะกากนะเว้ยแต่อยากกิน
ไม่ได้ละไหนวะ
ก็ การสัมผัสก่อนทำไมนะ ไอฟิวนี่ ไม่เคยกินเค้กเลย
อ่ะตากล้องแล้ว กูไปไหนวะ ที่มาให้เราแล้วนะมั้ง
เฮ้ยเมย์ไปเอาข้าวตัวนึงมาถ่ายดิ น้ำมึงเด้อ
กินบ้าง
โอ้ยยุ่มแล้ว
อร่อยอ่ะ
ไปกินส้มตำต่อ
นี่ ไม่เอาโทรศัพท์ถ่ายดีกว่า อันนี้แบตหมด
หมดในพริบตาครับ
ทำไมซื้อช็อกโกแลตอ่ะ
ชอบ ไม่คือในชอบไหม
ใครชอบขอโทษ
ไอ้สัส
อยากรู้ไหมดาวคือ พิวไปไหนมา
คนชอบช็อกโกแลตก็เลยซื้อ
อีแม่
เผาเลย
ดาวดาวนี่มึงร้องไห้ อ่ะย้อนหลังให้ดาว จะให้กูถ่ายไหมกูถ่ายไม่เป็น ตัว ถ่ายเลย เฮ้ยไม่ถ่ายอะไรว่ะ
นี่เอาให้ดูหน่อย
นี่อยากกินนะ
ไม่ติด นี่เสียงบริษัท
โทรหาแกแกก็แม่งไม่รับสักที
อืม
รีบกินรีบกิน กิน
มึงตอบไว้ใช่ไหม มึงจะพูดใหม่ได้ไหม
ตักกลับเหรอ
อืม
เอาไป
รีบกิน
มาเอาเพลงมา
หน้าตา
คนตุ่น
กลับ
เอาพี่หาย
อ๋อ แก
แม่กูมา
ถ้าวันนี้เขาอยู่เรียนไม่ได้มันจะทำอย่างนี้ไหม
ทำร้าน
มันก็ติดแล้วดอก
อืม
ติดหนึ่ง
ยกไปที่ร้านอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูไม่อยู่
โอ้ ไม่กิน ล็อก
ด่ากูเหรอเนี่ย
มาจุดหมดกล่องเลยมึงคิดว่าจะติดไหม
ตาเอาไหม
แต่มันก็ติดหมดเลย
เรียก
มันก็คงจะไม่ไหม้แค่ไม้ขีด
อร่อย
อีแก เชื่อไหมในกลุ่มอะถ้าเกิดเราคบกันจนจบม.6 แล้วพวกกูจะเป็นคนที่ฮาแล้วก็ทุเรศที่สุด
มันไม่
คลิปเลย
เลย
คลิปว่ายน้ำอีก
โอ้ยเหี้ยไฟลุกโคตรเยอะ
ฉลาดเลย
โอ้ ไป ดังไม่โดน กูจะบอกว่ามี
หมดละ
โอ้
เร็วๆรีบกินดาวเร็วๆรีบกิน
คนนะ
หิวน้ำอ่ะ
พญานาค
เพราะว่าหิวตอนนี้ แล้วมึงกินส้มตำพวกกูไหม
ไม่โดนวะ
ไม่โดนแต่ว่ามันเขียว
ไปก็ไป
ไม่โดนเนี่ยนี่ไง
มึงให้ไปมั่งอ่ะ
รู้สึกถึงความร้อนอ่ะ
ไม่มีอาการโทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์เขาอะฟิว
น้ำลายไหลยังไม่ดับเลยสัส
ฟิว
มึงอยากแดกขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่งานโทรศัพท์เขาไป
เอาดาวชิ้นสุดท้าย
ไม่กูละ ดับไปแล้วมึงเอ้ย
เราไปถ่ายรูปกับพี่ประทะไอ้พี่โอ๊คแต่ว่าพี่โอ๊คกลับก่อน
ไม่วะไอ้สัส
ดาวมากินคนสุดท้ายมา
เย้เอามาดูเลย
แล้วเก็บ
วิดีโออะ แก
เหี้ยกินคนละหน่อยกูซัดไปซะเยอะ นี่ไม่หมดเลยกินคำไม่เอาบอกลาจะพอ
ไม่เคยมีใครทำให้อย่างนี้จริง
มีละ
เฮ้ยโอเคเหมือน
ดาวกินหมดแล้วนะครับ
มีเบอร์อะไร
ผมไม่เห็น
จำไม่ได้ ครับครับ
รู้สึกอิ่มจริงๆนะ เฮ้ย
คนละสับเลย